สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวขายมอเตอร์ไซค์ค้างสต็อกนะครับ เป็น Yamaha Nouvo MX เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ไฟหน้าเป็นสโมก เป็นรถใหม่นะครับ ค้างสต็อกนะครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมในกลุ่มคนเล่น Nouvo นะครับ สมัยออกมาแรกๆก็คนก็ไปเล่นรถซีซีสูงๆ เพราะตอนนั้นปีอยู่ประมาณปี สองพัน สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับรุ่นนี้ เป็นเครื่องอากาศ ตอนนั้นก็คนก็ชอบเล่นเครื่องหม้อน้ำ รุ่นนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับ <coughs> ในช่วงนั้นแต่ด้วยว่าเป็นเครื่องอากาศก็เลยทำให้การดูแลดูรักษาง่ายนะครับ ก็รูปทรงก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็ทำให้เป็นที่นิยมนะครับ รถใหม่ค้างสต็อกเนี่ยอยู่ที่การรักษานะครับว่า รักษาดีไหม เพราะช่วงเวลาสิบกว่าปีเนี่ยถ้ารักษาไม่ดีกับรักษาดีเนี่ยถึงเป็นรถใหม่เหมือนกันก็สภาพก็ต่างกันนะครับนี่ก็จะดูรถได้ที่ เอ็ม เจ Bike นครปฐมนะครับ เป็นร้านขายจักรยาน อยู่จังหวัดนครปฐม ถ้ามา มาถึงนครปฐมนี่ก็ต้องเลยมาทางราชบุรีนะครับ เลยแมคโครนครปฐมเนี่ยมา หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในตัวเมืองก็จะเลยมา หก กิโลเหมือนตรงองค์พระนะครับ แต่ถ้าเกิดมาถึงบิ๊กซีหรือว่าโลตัสนครปฐมเนี่ย จะถึงบ้านผมเนี่ยก็ ห้า กิโลนะครับถ้าเกิดแยกมาลัยแมนถึงที่บ้านก็ สี่ กิโลพอดีนะครับ ก็คือเลยแมคโครมา หนึ่ง กิโลเนี่ยครับ ก็จะมีฝั่งซ้ายมือทางไปบ้านโป่ง ไปราชบุรีเพชรบุรีนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าวัดหนองดินแดงนะครับ ก็วิ่งเข้าซอยมา อันนี้เป็นซอยใหญ่นะ ไม่ไม่ไม่ก็ไปก็ไม่เป็นซอยนะครับ เป็นถนนนะครับ ถนนเส้นนี้จะไปบางแพได้นะครับก็วิ่งเข้ามา สามร้อย เมตร สี่ร้อย เมตรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาเจออนามัยหนองดินแดงครับ เลยอนามัยมาประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็จะเป็นซอยนะครับ เข้าซอยมาก็จะถึงบ้านผมเลยนะครับ ก็จะรู้ว่าเนี่ยก็จะติดกับอนามัยหนองดินแดง คือถ้ามาอนามัยหนองดินแดงถูกก็มาบ้านผมถูกนะครับ ก็อยู่ติดกัน เราก็จะเห็นตลาด เขาติดตลาด ก็บ้านผมก็อยู่ติดตลาด ก็มีอนามัย แล้วก็มีตลาด แล้วก็บ้านผม ก็จะรู้ว่าติดกันหมดนะครับก็มาดูรถได้ครับ จะซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ มาดูก่อนครับ บางทีสมัยก่อนนู้นน่ะไม่ไม่ไม่เป็นที่นิยม แต่ตอนนี้เป็นที่นิยม เราก็ไม่เคยเห็นรถใหม่ รถใหม่ณเวลานั้นถูกไหมครับเราจะเห็นที่ว่าเป็นรถเก่าแล้วเราเอามาปั้นนะครับ ก็ลองมาดูว่ารถใหม่เนี่ยจริงๆเลยในยุคนั้นเนี่ยที่เก็บเอาไว้สิบกว่าปีแล้ววันนี้ ใหม่จริงๆกับว่าเราไปปั้นมันจะต่างกันยังไงนะครับแบบนี้ ก็ราคา หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ คันนี้ก็ยังมี ก็ จะมี คู่มือ คู่มือเดี๋ยว มีคู่มือการใช้งานแล้วก็มีสูตรรับประกัน สูตรรับประกันเนี่ยก็รับประกันอยู่สองปีสามปีอะไรเนี่ยครับเปิดดู ก็จะมีสมุดรับรับรับประกันด้วยนะครับ รับประกันตามนี้นะครับ ก็ทางผู้จำหน่าย ก็บอกว่าก็ ก็เขียนส่วนรับรับประกันให้มาก่อนนะครับ ก็เวลาเข้าไปเคลมนี่ก็ ถ้าเกิดมีอะไรเสียระหว่างที่เราใช้ก็ลองเข้าไปก็เข้าไปเคลมดูว่ายังไงก็เขียนเอาไว้ก่อน เพราะว่าส่วนมากแล้ว รถค้างสต็อกเนี่ยที่ผมเคยเอามานี่นะครับ ก็จะไม่มีการรับประกันนะครับ แต่ คันนี้มีรับประกันด้วยนะครับ ทางผู้จำหน่ายก็บอกว่าก็ ก็รับประกันตามมาตรฐานของ Yamaha ไป ก่อนนะครับ แต่ผมคิดเออดีเหมือนกันที่เขียนมาจะรับประกันได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานหนึ่งนะครับ ก็มีรับประกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่มีแต่ตรงส่วนรับประกันเนี่ย ผมยังคิดเลยว่าก็เป็นของแถมอย่างหนึ่ง เพราะว่ารถผ่านกาลเวลามาหลายปี ส่วนมากแล้วก็การรับประกันเนี่ยมีสมุดแต่เขาจะไม่เขียนมาให้ แต่ที่นี่เขาก็จะเขียนมาให้ว่าเป็นการรับประกันนะครับ ก็ถือโอเคแหละ รับประกันมาก็ดีแล้วครับ ก็ดูรถได้ที่นครปฐมนะครับ เอ็ม เจ Bike นครปฐม ก็คือ Google Map มาก็ได้ครับ Google มาปักหมุดมาเลยครับว่า เอ็ม เจ Bike นครปฐมนะครับ ก็ถึงหน้าบ้านผมเลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย ขายเป็นเงินสดนะครับ เพราะถ้าเกิดเข้าไฟแนนซ์เนี่ย ผมลองติดต่อแล้วล่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีคนสนใจเยอะ ที่จริงแล้วมีคนมามัดจำแล้วด้วย พอดีเขาไปเข้าไฟแนนซ์แล้วมันต้องดาวเยอะนะ เขาก็ ก็โอเค ก็ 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 ก็ไม่ได้ ก็เลยต้องประกาศขายใหม่ครับ ก็ถามแล้วไฟแนนซ์เนี่ย ก็ต้องดาวเยอะครับ ดาวอยู่ สองสามหมื่นบาทเลยนะครับ ครับ ก็เลยสรุปเลยว่าขายเป็นเงินสดดีกว่าครับ ก็คือมีลูกค้าถามมาสัก คันสี แดงนี่นะครับ มีคนถามมาตั้งยี่สิบท่านได้ครับ ผมก็ไปถามไฟแนนซ์ให้สองที่ ก็ ก็ต้องดาว อยู่สองหมื่นห้า แล้วก็อีกที่หนึ่งดาวสามหมื่นบาทนะครับ ก็มีประกันมีนู่นมีนี่ ผมว่ายุ่งยากครับ ก็ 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 เป็นเงินสดนะ ผมว่าคุ้มเงินกว่า เพราะนี่อย่างมันดาวเยอะ เพราะปกติรถ ที่เกิดไปซื้อแกรนด์ฟิลาโน่ในดาวอยู่ไม่กี่พันนะ อะไรฮอนด้าลีดนะดาวไม่กี่พันเองนะครับ แต่นี่จะดาวเยอะหน่อยนะครับ ก็ ก็ ก็ไม่เหมาะกับการซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับ ก็ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็ ก็ทำมาแถลงไขให้ฟังเลยว่าทำไม ถึง ขายเงินผ่อนไม่ได้ จริงแล้วเงินผ่อนผมก็ไม่มีไฟแนนซ์ที่จริงอ่ะ เดี๋ยวผมก็ถามไฟแนนซ์ให้ เนื่องจากว่ามีคนติดต่อมาก็เยอะ นะครับ ก็ประกาศไว้ในขายดีด้วยนะครับ ครับ แต่เนื่องจากว่า การดาวอ่ะ แต่ละที่อ่ะเยอะ บางไฟแนนซ์นี่ก็ไม่ได้รับ รถเป็นปีเก่านะครับ สวัสดีครับ